ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Great World สารคดีที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักสถานที่สำคัญทั่วทุกมุมโลก ทั้งงานสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม รวมไปถึงความอัศจรรย์ที่รังสรรค์ขึ้นจากธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ในรายการ The Great World ในวันนี้เรายังอยู่กันที่ประเทศจีน และยังเป็นเรื่องราวของกำแพงยักษ์ที่ยาวที่สุดในโลก ที่เป็นสัญลักษณ์และความภูมิใจของประเทศจีน และรายการ The Great World จะพาท่านผู้ชมไปชมความงามของกำแพงเมืองจีนกันต่อในแถบเมืองปักกิ่ง และกำแพงเมืองจีนชุดแรกที่เราจะเดินทางไปในวันนี้ คือด่าน Juyongguan ครับ อยู่ห่างจากปักกิ่งไปแค่ประมาณ 60 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าเป็นส่วนของกำแพงเมืองจีนที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาได้ง่ายที่สุด ใกล้กับปักกิ่งที่สุด ใช้เวลาน้อยที่สุดครับ ด่าน Juyongguan เป็นอีกด่านที่มีความสำคัญมากในอดีตครับ เพราะเป็นด่านใกล้กับพระราชวังหลวงที่สุด หากข้าศึกสามารถผ่านด่าน Juyongguan เข้าไปได้ ก็จะเข้าสู่เขตเมืองหลวงครับ แต่การจะผ่านกำแพงส่วนนี้เข้าไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เนื่องจากด่าน Juyongguan ตั้งอยู่บนภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นหุบเขาที่สูงชัน ตลอดความยาว 18 กิโลเมตรของกำแพงส่วนนี้ ยากที่จะเดินทางผ่านไปได้ง่ายๆ ด่าน Juyongguan จึงได้รับการขนานนามว่า หมายเลขหนึ่งผ่านไม่ได้ในโลก และเป็นหนึ่งใน3เส้นทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของกำแพงเมืองจีนครับ ถึงด่าน Juyongguan จะใกล้กับปักกิ่งมากที่สุด แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับด่านปาต๋าหลิง ซึ่งนั่นก็เป็นข้อดีสำหรับใครที่ไม่ชอบเที่ยวสถานที่ที่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่านครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ จุดที่ขึ้นไปถึงตัวกำแพงนั้นอยู่ติดกับถนนเลยครับ ไม่ต้องเดินไปไหนไกล ไม่ต้องเสียเงินขึ้นกระเช้าเหมือนด่านอื่นๆ เรียกว่าลงจากรถแล้วก็สามารถขึ้นไปชมความงดงามของกำแพงเมืองจีนได้ทันที และภายในบริเวณตรงจุดศูนย์กลางของด่าน Juyongguan นี้ ก็มีสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมของจีนอยู่มากมาย ทั้งป้อมปราการ วัด ศาลเจ้า เป็นเหมือนเมืองขนาดย่อมๆ ดูยิ่งใหญ่และสวยงาม ท่ามกลางกำแพงที่รายล้อมสลับกันบนสันเขา ก็มีตำนานเล่าขานถึงในช่วงเวลาของการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนด่านนี้ มีคู่รักคู่หนึ่งที่ตกลงร่วมชีวิตกันได้ไม่นาน ฝ่ายชายก็ถูกเกณฑ์ให้มาเป็นแรงงานก่อสร้างกำแพงแห่งนี้ ฝ่ายหญิงก็ได้แต่รอคอยการกลับมาของชายคนรัก แต่ยิ่งเวลาล่วงเลยไป นางก็ไม่เคยได้ข่าวคราวของคนรักอีกเลย นางจึงตัดสินใจเดินทางมาตามหาชายผู้เป็นที่รักถึงตัวกำแพง และพบว่าคู่รักของนางได้ถูกกำแพงทับสิ้นชีวิตไปแล้ว นางเสียใจร่ำไห้จนกระทั่งกำแพงทรุดตัวลงตรงศพคนรักของนาง นางจึงเอาหัวโขกกำแพงฆ่าตัวตายข้างศพชายคนรัก เพื่อให้ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป เมื่อเดินต่อไปเส้นทางก็จะเริ่มชันขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ และด่านนี้ก็ได้ขึ้นชื่อในเรื่องของความสูงชัน ท่านผู้ชมก็ต้องฟิตร่างกายกันให้ดีๆนะครับ ถ้าคิดจะมาเยี่ยมชมความงามที่ด่านนี้ แต่เมื่อเดินขึ้นไปผ่านความสูงชัน บางจุดสามารถมองเห็นตัวเมืองปักกิ่งได้จากระยะไกลครับ ซึ่งตรงนี้เองคือหลุมพรางที่ทำให้ข้าศึกตายใจ คิดว่าหากเดินทางผ่านด่านนี้ไปได้ ก็จะเข้าสู่เขตเมืองหลวง ทั้งที่ความจริงแล้ว เส้นทางของด่าน Juyongguan แห่งนี้ เรียงตัวพาดผ่านภูเขาในลักษณะเป็นวงกลมปิดนั่นเอง นั่นก็คือถ้าข้าศึกเดินบนกำแพงนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่เพียงแต่จะไปไม่ถึงเมืองหลวงเท่านั้นนะครับ แต่กองทัพข้าศึกทั้งหมดจะเดินทางกลับมายังที่เดิม นับถือในความชาญฉลาดของคนออกแบบจริงๆ ที่สามารถออกกลลวงข้าศึก ด้วยการใช้ภูมิประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ในปัจจุบันนี้ไม่มีเรื่องของศึกสงครามรุกล้ำดินแดนแบบสมัยอดีต แนวกำแพงบนสันเขาตรงนี้ก็เลยเป็นเอกลักษณ์เด่นที่ทำให้ Juyongguan สวยงามโดดเด่น ซึ่งทอดรับกับภูมิประเทศที่สูงชันขึ้นไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือความงดงามของด่าน Juyongguan เมื่อมองดูดีๆ ก็ได้ข้อคิดขึ้นมาว่า เหล่ากำแพงโบราณนั้น เปรียบไปก็คล้ายกับชีวิตของมนุษย์ ที่เมื่อชีวิตเดินทางไปถึงจุดที่สูงที่สุด ก็ย่อมต้องมีช่วงเวลาที่ร่วงลงมาเช่นกัน และด่านต่อไปของกำแพงเมืองจีนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสนี้ มีความงามต่างจากด่านอื่นๆ เพราะที่นี่มีทะเลสาบส่องแสงระยิบระยับเป็นอาภรณ์ที่ส่งเสริมให้กำแพงหินยักษ์แห่งนี้นั้น มีมนต์เสน่ห์ที่แตกต่าง กำแพงเมืองจีนริมด่านน้ำหวงฮัวเฉิง ตั้งอยู่ในเขตหวยโหลห่างออกไปจากจุดศูนย์กลางเมืองปักกิ่งประมาณ 60 กว่ากิโลเมตร เดิมทีกำแพงเมืองจีนด่านนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หยวนราวปีคริสตศักราช 1206 ถึง 1368 หลังจากนั้นก็ถูกทิ้งร้างกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปในเขตหมู่บ้านหวงฮวาเฉิง หลังจากนั้นก็ถูกปรับปรุงขึ้นให้มีสภาพดีขึ้นอีกครั้งในสมัยราชวงศ์หมิง ในปีคริสตศักราช 1575 โดยแม่ทัพไช่ไข่ และทุกด่านของกำแพงเมืองจีนมักจะมีตำนานหรือโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้าซุกซ่อนไว้อยู่ด้วยเกือบทุกที่ กำแพงหวงฮัวเฉิงนั้นก็มีเช่นกัน และในโศกนาฏกรรมนั้นก็เกิดขึ้นกับแม่ทัพไช่ไข่ ที่เป็นผู้ที่บูรณะกำแพงหวงฮัวเฉิงให้กลับมามั่นคงอีกครั้ง ท่านเป็นแม่ทัพที่มีความรู้ความสามารถมาก มีคุณงามความดีหลายประการ และเป็นที่รักยิ่งของชาวเมือง แต่ความดีความสามารถนั้นก็เป็นภัยเหมือนดาบสองคมได้เช่นเดียวกัน เพราะความริษยาของบรรดาขุนนางได้รวมตัวกันเพชรทูลต่อฮ่องเต้ว่า ท่านแม่ทัพไช่ไข่ ได้ใช้เงินเพื่อบำรุงกำแพงเมืองจีนอย่างฟุ่มเฟือย จนมีพระราชโองการให้สั่งประหารชีวิต ต่อมาเรื่องราวความจริงได้กระจ่างขึ้น แต่นั่นก็สายเกินไปเสียแล้ว ฮ่องเต้รู้สึกสำนึกผิดต่อคำตัดสินของตน จึงได้สลักเรื่องราวและยกย่องคุณงามความดี และสร้างสุสานให้แก่แม่ทัพไช่ไข่ให้อยู่คู่กำแพงเมืองจีนแห่งนี้ ให้สมกับความดีของท่าน ให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน และต่อมาอีกช่วงเวลาที่สำคัญของกำแพงเมืองจีนแห่งนี้ ที่ต้องพบกับความเสียหายครั้งใหญ่ ได้เกิดในช่วงสมัยของสงครามจีนญี่ปุ่น เหล่าทหารญี่ปุ่นได้ทำการทิ้งระเบิดทำลายกำแพงจำนวนหลายแห่ง ซึ่งกำแพงแห่งนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ จนทำให้กำแพงเสียหายเป็นช่องโหว่จำนวน 6 แห่ง บางส่วนก็ถูกทำลาย โดยเฉพาะบริเวณที่ติดกับทะเลสาบ จนดูคล้ายกับว่าเป็นส่วนของกำแพงยื่นลงไปในทะเลสาบ และเมื่อวันเวลาผ่านไปซากความเสียหายเหล่านี้ได้เกิดเป็นเสน่ห์ กลายเป็นสัญลักษณ์เป็นภาพจำที่สำคัญของกำแพงเมืองจีนแห่งนี้ไป และนั่นทำให้กำแพงหวงฮวาเฉิงต่างจากกำแพงด่านอื่น ที่มีจุดเด่นตรงที่สามารถชมทิวทัศน์กำแพงเมืองจีนไปพร้อมกับชมทะเลสาบ ปัจจุบันได้มีการบูรณะซ่อมแซมเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว และมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้สนุกกันมากมาย อย่างเช่น บริเวณโดยรอบก่อนทางขึ้นไปยังกำแพงเมืองจีน จะมีกิจกรรมการปีนเขื่อนให้นักท่องเที่ยวได้ทำอะไรโลดโผนตื่นเต้น ถ้าอยากเพลิดเพลินกับความสวยงามของทะเลสาบ ก็มีเรือให้ได้ล่องชมความงาม และมีกิจกรรมทางน้ำ เช่นเรือพาย มีแคมป์ให้ได้มาทำกิจกรรมกันเป็นหมู่คณะ เหมือนกับสถานที่ท่องเที่ยวตากอากาศชั้นดีกันเลยทีเดียวครับ แต่ที่นี่ก็คือส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองจีน ถ้าไม่ได้ปีนขึ้นก็เหมือนมาไม่ถึง แต่การเที่ยวที่นี่ไม่เน้นปีนตัวกำแพงเหมือนอย่างด่านอื่นๆที่จะเน้นการเดินชมทิวทัศน์กำแพงเมืองจีนจากรอบๆทะเลสาบมากกว่า แต่ถ้าหากอยากเดินบนกำแพงเมืองจีนด่านนี้ ก็ได้ครับแต่อาจจะยากสักหน่อยเพราะมันขาดเป็นท่อนๆและสภาพก็ไม่ค่อยดีนัก อันตรายพอสมควรครับ แต่เมื่อขึ้นไปแล้วและมองไปรอบๆภาพที่เห็นนั้นก็ช่างงดงามเป็นอย่างมากกับแนวกำแพงเมืองจีนที่โอบล้อมด้วยทะเลสาบกำแพงหินโบราณนับพันปีบนสันเขา เคล้าพลายน้ำ ช่างงดงามแปลกตาจริงๆใช่ไหมครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะมองไปมุมไหนก็ตาม และนี่ก็คือมนต์เสน่ห์ของกำแพงเมืองจีนด่านหวงฮวาเฉิงที่ไม่เหมือนใคร และไม่มีที่ใดงดงามได้เสมอเหมือน และด่านสุดท้ายที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นเป็นกำแพงเมืองจีนด่านที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุด ปาต๋าหลิง หรือในความหมายว่า ด่านแปดทิศ ด่านปาต๋าหลิงเป็นหนึ่งใน9ด่านที่มีชื่อเสียงของจีนและยังเป็นกำแพงเมืองจีนสมัยราชวงศ์หมิงที่มีเอกลักษณ์ มีความสูงชันและตั้งอยู่ในชัยภูมิที่ดีจึงเป็นปราการสำคัญที่ป้องกันกรุงปักกิ่งในสมัยราชวงศ์หมิง ลักษณะของกำแพงด้านนอกเขตจะมีผนังสูงกว่าอีกด้าน เพื่อป้องกันภัยจากผู้บุกรุก มีตัวป้อมปราการกระจายเป็นระยะระยะถึง8จุด เพื่อใช้เป็นจุดสังเกตการณ์ และสามารถใช้เป็นเส้นทางที่เดินทางไปได้ทั่วทุกทิศ จึงได้ชื่อว่า ปาต๋าหลิง ด่านแปดทิศ ด้วยความสูงชันและสามารถมองเห็นขุนเขาได้รอบด้านในปัจจุบันนี้กำแพงเมืองจีนด่านปาต๋าหลิง เป็นกำแพงเมืองจีนที่สมบูรณ์ และนักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างก็มาเยือนมากที่สุด ได้รับความนิยมมากที่สุด กำแพงด่านนี้มีทางขึ้นด้วยการเดิน มีเคเบิลคาร์ให้ได้นั่ง ชมวิวแบบทุ่นแรงได้อีกทางครับเมื่อขึ้นไปถึงความรู้สึกที่ได้คือ ยิ่งใหญ่ อลังการ และสวยงามเป็นอย่างมาก ถึงด่านนี้จะสูงชัน แต่คุณผู้ชมจะเดินสบายหน่อย เพราะจะมีทางลาดสลับกับบันได ง่ายต่อการเที่ยวชมครับไม่ว่าจะมองไปทางไหน รู้สึกได้ถึงความพยายามของมนุษย์ที่เนรมิตสิ่งที่มหัศจรรย์ได้ขนาดนี้แต่อิฐหินที่วางตัวอย่างเป็นระเบียบทุกก้อนที่ก่อขึ้นเป็นกำแพงยักษ์ให้เห็นความยิ่งใหญ่ ในฐานะ1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนี้ ก็มีอีกด้านในความยิ่งใหญ่ ความอลังการของกำแพงเมืองจีน นั่นก็เปรียบเสมือนหลุมฝังศพที่ยาวที่สุดในโลก เพราะก่อสร้างด้วยน้ำมือและชีวิตของมนุษย์ที่ถูกเกณฑ์มาใช้แรงงาน และต้องมาพบจุดจบที่นี่จำนวนหลายล้านคนโดยส่วนใหญ่ใครที่ตายลงก็มักถูกฝังลงใต้กำแพงแห่งนี้ นั่นเป็นเหตุผลให้ชาวจีนจำนวนไม่น้อย กลับมองว่ากำแพงเมืองจีนนั้น เป็นสัญลักษณ์ของการกดขี่ ยิ่งกว่านั้น คนในพื้นที่ท้องถิ่นห่างไกลออกไป แทบจะไม่มีสำนึกถึงการอนุรักษ์เลยด้วยซ้ำ และมีรายงานเป็นระยะระยะว่ากำแพงเมืองจีนในหลายพื้นที่กำลังมีสภาพเสื่อมโทรมลงทุกที จากประวัติศาสตร์ลึกลงไปมากกว่านั้น ที่รายการ The Great World ได้นำเสนอประวัติกำแพงเมืองจีนในแต่ละที่แต่ละยุคสมัยไปแล้ว ทำให้เราได้รู้ว่าถึงจะมีกำแพงที่แข็งแกร่ง ก็ใช่ว่าจะสามารถป้องกันภัยจากศัตรูที่รุกรานก็หาไม่ เพราะในประวัติศาสตร์เคยมีข้าศึกตีเมืองแตกมาแล้ว โดยเฉพาะเมื่อในเวลานั้นสภาพบ้านเมืองมีความอ่อนแอและขาดความสามัคคีของคนในกำแพง ต่างก็ริษยากันเพราะอำนาจหรือต้องการเป็นใหญ่ หรือแม้กระทั่งยอมที่จะทรยศหักหลังคนในชาติ เพื่อผลประโยชน์หรือเหตุอะไรก็ตามแต่ เรื่องราวเหล่านี้จึงสะท้อนถึงความไม่จีรังยั่งยืนของอำนาจได้เช่นกัน ถึงแม้จะมีโศกนาฏกรรมขึ้นมากมาย ผ่านหลายยุคหลายสมัย แต่สิ่งที่จริงแท้และยั่งยืนที่สุด นั่นก็คือพลังของมวลมนุษย์ ที่ได้ร่วมกันเสกสรร ปั้นแต่งกำแพงยักษ์นับหมื่นลี้ ให้ยิ่งใหญ่และคงอยู่ตลอดกาล